ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะ จริงๆมันเรื่องการข่มขืน เอ่อเด็กหรือสตรีอะไรเงี้ยมันก็ ขณะนี้มันทั่วประเทศไปหมดเลย แล้วก็มาเกิดที่ ที่ตรังเนี่ยนะคะก็เริ่มจากคุณยายแจ้งมาที่มูลนิธิ แล้วก็เราก็ <coughs> เดี๋ยวนั้นก็ไปประสานกับพมพมจนะคะ แล้วก็ประสานกับท่านผู้การทันที ท่านผู้การก็ให้คนเข้าไป นะไปที่บ้านพักเด็ก แล้วก็ ให้การ บ้านพักเด็กก็ไปแจ้งความอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้มันก็ถึงมันก็รวดเร็วนะคะภายในตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเก้านะภายใน สี่ห้า วันเนี่ย ก็ได้สรุปออกมาว่าท่านผู้การก็ เอ่อได้ เอ่อ เขาเรียกว่าตอนนี้ให้ให้เขาออกใช่ไหมจากราชการ
ครับก็รับเรื่องไว้วันที่สิบเจ็ด
<coughs> ค่ะ
วันรับเรื่องไว้ที่สิบเจ็ดแล้วก็สอบปากคำ
ค่ะ ท่านผู้การเชิญต่อเลย
สหวิชาชีพนะครับในวันที่สิบแปดนะครับวันรุ่งขึ้นแล้วก็ขอหมายค้นเพื่อไปค้นบ้านเพื่อจะเก็บพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องในทางคดี
ค่ะ
นะครับขอหมายค้นก็ พิสูจน์ก็ไปดำเนินการมาแล้วก็พบตัวผู้ต้องหาก็เอาตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำนะครับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาในวันรุ่งขึ้นก็มีคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการไปก่อน ครับก็ส่วนคดีก็อยู่ระหว่างการสอบสวนก็จะมีข้อเท็จจริงที่จะต้องสอบ ผู้เสียหายเป็นเพิ่มเติมอีกในในหลายๆประเด็น นะครับ
<coughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะที่ในส่วนของเราก็ไปเยี่ยมเด็กสองสองคนนะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณยายนะไม่สบายใจ ก็คือ แน่นอนที่สุดตำรวจนี่ก็ออกหมายค้นบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เรียกตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยผู้ต้องหาเขาเรียกผู้ต้องหาได้ยัง
ผู้ต้องหาปรากฏต่อหน้าปรากฏต่อหน้าแจ้งข้อกล่าวหา
ผู้ต้องหาเนี่ยมาพบ แจ้งข้อกล่าวหาแต่ว่าก็ปล่อยตัวไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นข้อกังขา แล้วก็ข้อ ห่วงใยความปลอดภัยของคุณยายและครอบครัว เราก็เลยจะต้องมาประชุมหารือกันนะว่า ตรงนี้ขั้นตอนของตำรวจทำอย่างไรและสาเหตุที่ เราปล่อยตัวไปเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุใดอะไรเงี้ยเชิญท่านท่านรองผู้การเนี่ยนะคะได้ต่อเลย
ก็มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับเมื่อผู้ต้องหาปรากฏต่อหน้าตอนนั้นเรามีพยานหลักฐานเพียงพอที่แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว และก็สาระสำคัญคือเขาไม่ได้มีพฤติการจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอื่นใดในชั้นต้นเนี่ยก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมาย นะครับถ้ามีหลังจากนี้มีพฤติการอื่นใดที่จะส่อให้เห็นว่าเขาไป ไปละเมิดในส่วนนี้เราก็ เอาตัวเขาเข้าสู่กระบวนการได้อีกนะครับในระหว่างนี้ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องสอบสวนอื่นๆนะครับเรื่องอื่นๆซึ่งการสอบสวนในคดีนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้สหวิชาชีพที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นในในเรื่องของ
ที่ว่าเขาบอกว่า
การคุ้มครองพยานเนี่ยเราก็มีมาตรการดำเนินการ ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับทั้งในเรื่องของการการสืบสวนในทางลับและก็มีการคุ้มครองพยานตามระเบียบ ไว้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในในโอกาสต่อไปครับ
ค่ะ ก็สรุปว่ายังไม่จบนะฮะก็คือการดำเนินการสืบสวนยังไม่จบ ก็ต้องดำเนินการต่อไปใช่ไหมฮะ นะในระดับนั้นนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ต้องทางพมจ.นะบรรทัด
ก็ในภารกิจของพมก็ต้องดูแลเด็กในการคุ้มครองศักยภาพเด็กอะค่ะ ต้องดูว่าเรื่องต้องดูตั้งแต่เรื่องสภาพจิตใจของเด็กนะคะแล้วการ ด้านนี้ที่อยู่ใส่ที่นั่นเข้าสิ่งสำคัญคือจะให้เด็กเรียนหนังสือต่อนะคะก็ทางทางทางทีมพมก็วางแผนว่า คนเล็กอายุ สิบสอง ปีกำลังจะจบม หก จะจบป หก นะคะก็จะให้เข้าสู่โรงเรียน มูลที่ราชอนุเคราะห์ที่นครศรีธรรมราชเป็นเรียนประจำนะคะคนที่สองอายุสิบหกปีก็จะเข้าไปฝึกอาชีพที่รัตภูมิพร้อมทั้งนี้ก็ให้เรียนการศึกษานอกระบบไปด้วยพร้อมๆกันค่ะแต่สำหรับยายในทางสำนักงานก็จะดูแลเรื่องเรื่องประการประกอบอาชีพต่อไปอะค่ะ
ทางท่านผู้ว่าก็ได้มอบหมายแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่า
ก็เรียนว่าคดีนี้ ประชาชนก็ให้ความสำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรา ผมในฐานะที่เป็นผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายกำชับทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ให้ดูแลคดีนี้นะครับด้วยตนเอง แล้วก็กำชับในเรื่องของการเร่งรัดคดีให้ดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย เพราะว่าผมคิดว่าเป็นคดีที่ เราจะต้องสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็ดำเนินการตามความผิดในฐานะที่เป็นตำรวจด้วยนะครับ อันนี้เราก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับ พยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ แต่ว่าในณขณะนี้เนี่ยเรื่องของการที่เราจะเอาเด็กสองคนนะครับ เรื่องของการคุ้มครองพยาน เราก็จะเอาเด็กสองคนมาอยู่ที่บ้านพักเด็กก่อนนะครับ รวมถึงดูแลคุณยายในเรื่องของการคุ้มครองพยาน แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการดูแลในระยะสั้นนะครับ เรื่องของการเรียนของเด็ก ในเรื่องของการประกอบอาชีพของคุณยาย อันนี้เรามอบหมายให้ทาง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดูแลในการช่วยเหลือสงเคราะห์ในสิ่งที่เราสามารถทำได้ในช่วงนี้เลยในการเยียวยาในเบื้องต้น ในระยะยาวเราก็จะดูแลเรื่องของการศึกษาของเด็กทั้งสองคน ทั้งอายุ สิบหก เรื่องของอาชีพ แล้วก็อายุ สิบสอง เรื่องของการเรียนต่อให้จบนะครับ อันนี้เราก็ มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบให้ชัดเจนก็ก็ให้คุณยายได้สบายใจว่าทางเรา นะครับ ทางจังหวัด ให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับ แล้วก็ให้การคุ้มครองพยานเพื่อให้พยานได้สบายใจ แล้วก็เด็กเอา ตอนนี้ยืนยันว่าเด็กเราเอาออกมาจากบ้านพัก แล้วก็ดูแลโดยทางหัวหน้าบ้านพักเด็กได้ดูแลเด็กทั้งสองคนอยู่ณขณะนี้ครับ
ค่ะ ก็ ก็ขอให้ขอขอบคุณ ท่านนะคะแล้วขอบคุณยายสบายใจนะวันนี้มาถึงท่านผู้ว่าจังหวัดท่านผู้การท่านรองผู้การทุกท่านนะพมจ ทุกหน่วยงานของ เอ่อในจังหวัดนะนะมารวมอยู่ที่นี่นะคะคุณยายนะคะ นะไม่เป็นไรแล้วก็แน่นอนที่สุดนะ เอ่อทางกระบวนการยุติธรรมก็ต้อง ศาลสถิตยุติธรรมอยู่แล้วนะคะนะคะคุณยายนะ
ครับ
นะสบายใจ คุณยายอยากพูดอะไรเปล่า ตอนนี้ให้พูดแล้วนะ
อ่าอ่าให้พูดแล้ว
<laughs>
คือ ก็ทำเรื่องเนี้ยทำเล็ดเลย เพราะว่าเคยรู้ไปบอกว่า ตำรวจก็ต้องตำรวจแกไม่ดีทำเรื่อง ทำเด็กได้เลยถึงสองปี ก็พื้นอยู่ได้เป็นปีได้ทุกอย่างนะไม่เรียบร้อย แล้ว มองกันความคิดมันเก็บตุ่มมันเร็วเลยมันรู้ตัวตอนที่เด็กเด็กที่สู้ไป พอทืบเด็กเด็กไม่มีที่บ้านนะทืบอยู่ ไม่มีที่บ้านซึ่งก็ต้องเราเองแล้วซึ่งก็ อะไรก็ ซึ่งสำคัญเราเก็บไปตุ่มคนเร็วมันเป็นตำรวจรู้กฎหมายมันต้องรู้อะไรเป็นไร เราทำแบบไหนเราก็มาจับมันต้องไม่ไม่มีความผิด เพราะไม่งั้นก็เรียนตำรวจมาทำหรือ
ท่านผู้ว่าเบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดเก้า
อ่า
แปดเก้า
สองศูนย์สาม
รู้ซึ่งทำหน้าถือหน้าบ้านใหญ่
สามเก้า หกแปด
รู้ว่ามีความผิดได้
หกแปดโอเคจบเลยครับ
เบอร์สามเลย
ไม่มีอะไร
อันนี้เบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ
ยังไง
ส่งไปแล้ว
โอเคโอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะได้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวโทรกัน
โอเคครับ ครับครับได้
นะนะคะต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะต้อง
เรียบร้อย โอเคครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับ ครับโอเคครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะอย่าท้อแท้กันนะเพราะเราก็ทำงานด้วยกันนะบางอันก็จะต้องคือพูดความจริงอะนะเพื่อจะให้มามาสรุปกันได้ว่าอะไรสิ่งที่ มันข้องใจหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ทางทาง ตำรวจก็อธิบายให้ฟังนะว่าเขาจะเป็นไปตามขั้นตอนอย่างนี้แต่เราทั้งนี้ทั้งนั้นมูลนิธิปวีณาก็จะติดตาม นะคะร่วมกับทางท่านผู้ว่าทางตำรวจนะคะแล้วก็ทางพมจ.แล้วก็หน่วยงานต่อไปด้วยนะคะ
ขออนุญาตสอบถามครับว่าพฤติกรรมต้นน้ำนะครับ
ค่ะ
จากจากตรังนะครับก่อนจะไปถึงที่มูลนิธินะครับ ตามผู้ร้องนะครับได้ได้ไปร้องตามมูลนิธิว่าอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับพฤติกรรมของของตำรวจ
เริ่มแรกเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เริ่มแรกนี่ก็คือคุณยายนะ Facebook ไปที่มูลนิธิปวีณานะก็มีคน Facebook ไปอะว่า เอ่อถูกกระทำนะมีหลานถูกกระทำสองคน นะอายุสิบสองกับสิบหก นะคะแล้วก็ เอ่อก็ขอความช่วยเหลือเพราะผู้ผู้ ผู้กระทำผิดเนี่ยก็มีมีตำแหน่งมียศมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวมากว่าเลือดทำยังไงอย่างเงี้ย ตัวท่านเองก็เลย คุยกับคุณยายก็บอกว่าเด็กเนี่ยยังอยู่บ้านคนนั้นเลยผู้ชายคนนั้น นั่นก็เลยประสานกับทางพมจ.แล้วก็พม.นะคะแล้วก็ให้เอาเด็กเนี่ยออกมา ก็วิธีใดก็ตามเนี่ยเอาออกมาจากบ้านนั้นก่อน เมื่อเอาออกมาแล้วก็ให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยพมจ.พม.หัวหน้าบ้านพักเนี่ยพมจ.ก็สอบปากคำเด็กเด็กก็บอกความจริงว่าโดนอะไรอะไรบ้างนะคะ หลังจากวันนั้นดิฉันก็ไปโทรศัพท์หาท่านผู้การผู้บังคับการนะคะท่านก็เร่งเอาตำรวจหญิงเข้าไปเลยไปสอบปากคำก็ได้ข้อมูลแล้วหลังจากนั้นทางหัวหน้าบ้านพักก็ไปแจ้งความไปตรวจร่างกายนะ แล้วท่านก็ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางตำรวจทางผู้การท่านรองผู้การแล้วจน มาถึงการ เข้าค้นหรือว่าเป็นที่มาที่ถึงวันนี้นะคะซึ่งตรงนี้กระบวนการยังไม่สิ้นสุดนะเพราะยังมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนที่ตำรวจกำลังจะทำแต่วันนี้ นั้นลงมาเพื่อที่จะมาเยี่ยมเด็กด้วย นะเด็กทั้งสองคนว่าเด็กจะอยู่อย่างไรคุณยาย จะเป็นยังไงแล้วก็ตำรวจเนี่ยจะต้องให้ข้อมูลชัดเจนให้กับคุณยาย นะคะว่าคุณยายเนี่ยจะมีความปลอดภัยแค่ไหนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ เป็นประธานที่จะต้อง รับผิดชอบตรงนี้แล้วก็ให้ให้ความ นะคะ ชัดเจนกับคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
สภาพจิตใจเด็กเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ที่ไปเยี่ยมมา
เด็กนี่ก็ค่อนข้างจะขรึมนะคะแต่ตอนใหม่ๆเขาก็เขาก็กลัวนะ
ค่ะ
นะคะต้องต้องคุยกับบ้านพักดีกว่า
ก็ใช้
อืม
ค่ะ
ก็ช่วงที่มาก็เป็นวันอาทิตย์อะค่ะ ก็ใช้เวลาปรับตัวอยู่ประมาณสองวันนะคะก็หลังจากวันที่สามเราเริ่มเข้าไปพูดคุยให้ความใกล้ชิดความสัมพันธ์ภาพอะค่ะเด็กก็ดีขึ้นแล้วก็เริ่มพูดคุยกับเรามากขึ้นตอนนี้เด็กก็คลายกังวล กว่าเดิมเยอะค่ะเหมือนว่าได้ได้พูดอะไรออกมาสิ่งที่อยากจะพูด
แล้วได้เรียนหนังสือด้วยนะอยากเรียนหนังสือ
แล้วก็ได้เรียนหนังสือเพราะว่า คนที่จบป หก มาประมาณสามสี่ห้าปีแล้วค่ะไม่ได้เรียนต่อ ก็พอเราบอกเรื่องแนวทางการศึกษาต่อคนพี่ก็ยิ้มค่ะดีใจเพราะว่าอยากจะเรียนนานแล้วแต่ว่า อ่าไม่มีเรื่องของปัจจัยที่จะได้เรียนนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็เด็กก็มีความคิดถึงแม่เพราะว่าแม่อ่าถูกจับอยู่ที่ถูกถูก
จำคุก
ต้องโทษอาจำคุกอยู่ที่เรือนจำชลบุรีอะค่ะไม่ไม่สามารถไปเยี่ยมได้แต่ว่าแค่ในเรื่องของการส่งส่งเงินแล้วก็ส่งจดหมายไปอะค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนส่วนคนน้องก็อาจจะพูดน้อยหน่อยแต่ก็อ่าร่าเริงค่ะไม่มีภาวะเครียดทุกอย่างการใช้ใช้ชีวิตประจำวันก็ปกติทุกอย่างค่ะ
ขออนุญาตสอบถามทางทางตำรวจนะครับว่าน้ำหนักของพยานหลักฐานนะครับทั้งประจักษ์พยานพยานแวดล้อมและก็พยานวิทยาศาสตร์นะครับ สามารถที่จะมัดตัว ผู้ต้องหาได้ไหมครับ
ก็ในขณะนี้นะขณะนี้ก็พยานหลักฐานก็ถือว่าเป็นได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีการแสวงหาข้อเท็จจริงอยู่แล้วก็จะต้องมีการตรวจ พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์อีกส่วนหนึ่งประกอบ
เบื้องต้นเขารับสารภาพนะครับ
เขาปฏิเสธเขาให้การในชั้นศาล แต่ว่าก็มีข้อเท็จจริงพยาน จากผู้เสียหายที่เป็นเด็ก แล้วก็พยานแวดล้อมอื่นอีกก็ ก็พอสมควร
เบื้องต้นแจ้งกี่ข้อกล่าวหา
ต้องแยก ต้องแยกนิดหนึ่งเพราะว่ามันมี ผู้เสียหายที่เป็น เด็ก อายุไม่เกินสิบสามปีคนหนึ่งแล้วก็อายุเกินสิบสามปีคนหนึ่ง นะครับก็ สามสี่ข้อหาอยู่นะครับก็
ครับ
ก็ตามกฎหมายแจ้งแจ้งทุกกระทงความผิด
ขอความเชื่อมั่น ขอความเชื่อมั่นจากจากผู้การแล้วก็ท่านผู้ว่าว่าเรื่องนี้ไม่มีมวยล้ม
นะครับ อ๋อสบายใจได้ผมทำคดีทุกคดีคุณไปตรวจสอบได้ ว่า
พอจะบอกระยะเวลาเวลาในการสั่งสั่งฟ้องได้ไหม
อ๋อมัน มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่เรา หรือมีข้อเท็จจริงอื่นอีกหรือไม่นะครับตรงนี้แต่ว่าเราทำอยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วก็อยู่ในกรอบของเวลาและก็ทุกคดีเรามีความตั้งใจที่จะทำนะครับเรารับรู้เมื่อวันที่สิบเจ็ดก็ให้พนักงานสืบสวนผู้หญิงเข้าไปตรวจสอบก่อนหลังจากนั้นก็นัดหมายสหวิชาชีพสอบในวันที่สิบแปดพอสอบสิบแปดได้ข้อเท็จจริงที่เป็นพยานหลักฐานที่สามารถ ขอหมายค้นได้เราก็ค้นแม้แม้กระทั่งเป็นบ้านพักหลวงเราก็ค้นนะครับคุณจะเห็นว่าเราตามตามกฎหมายทุกอย่าง นะครับแล้วพบตัวเราก็เอาตัวเข้ามาเรา เราก็ ผู้ต้องหาอยู่ต่อหน้าเราแจ้งข้อกล่าวหาวันรุ่งขึ้นผมก็ ออกคำสั่ง ตั้งคณะสอบสวนวินัยและให้ออกจากราชการไป
ครับท่านถามครับ
ของหลวงยึดหมด
ขออนุญาตสอบถามทางผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับในเรื่องของภาพลักษณ์และก็ผู้กระทำก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เรื่องนี้ผู้ว่าจะให้ความมั่นอกมั่นใจกับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรและก็ในเรื่องของภาพลักษณ์ของตำรวจ จังหวัดตรังบ้านเราด้วยครับ
ครับอันนี้อันนี้ <coughs> ผมเรียนว่าให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนตั้งแต่ต้นอย่างที่บอกว่าคดีอย่างนี้เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับก็มอบทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็ผมจะติดตามกำกับดูแลรวมถึงท่านปวีณาได้เอาเบอร์โทรศัพท์ผมไปแล้วเพื่อจะติดตามคดีในการเร่งรัดนะครับวันนี้มีท่านยุติธรรมจังหวัดอยู่ทางศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ทางสำนักงานพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์อยู่ก็ให้คำยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าคดีนี้ไม่เป็นมวยล้มแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยต้องกราบเรียนว่าในสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่ดีเราก็ถ้าทำผิดเราก็มาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้การ
ครับผมครับพี่
สบายใจนะ
<laughs>
ยิ้มได้ยัง
ก็เลยก็คือว่า
ถ่ายรูปน้ำส้มกันเลย
ทานน้ำส้มก่อนทานน้ำส้มก่อนทานน้ำก่อนเลย ท่านยุติธรรมเชิญเชิญ เตรียมไว้แล้วทานหน่อยเอาเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะลูกเพจเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเมื่อกี้นี้ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เมื่อสักครู่นี้นะคะทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะแล้วก็ทางพลตำรวจตรีสันทัดวิสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังแล้วก็ท่านปวีณาหงสกุลมูลนิธิปวีณาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วว่าหลังจากนี้จะทำยังไงต่อกับคดีที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทาง ท่านผู้บังคับการท่านก็ได้บอกว่า หลังจากที่ได้มีการรับเรื่องไว้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้าเนี่ย ก็หลังจากนั้นเนี่ยวันต่อมาวันที่สิบแปดก็ได้มีการสอบสหวิชาชีพเด็กๆแล้วก็ให้ตำรวจเนี่ยค่ะออกหมายค้นออกหมายค้นบ้าน ผู้ต้องหาออกหมายค้นบ้านตำรวจคนนั้นแล้วก็เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็ได้พบตัวผู้ต้องหาก่อนนำตัวมาสอบปากคำหลังจากสอบปากคำเสร็จแล้วก็ได้มีการประกันตัวค่ะเนื่องจาก เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยเอ่อ เขาบอกว่า ปฏิเสธ เขาปฏิเบื้องต้นเขาปฏิเสธแล้วก็บอกว่าจะไปให้การในชั้นศาลนะคะท่านผู้การบอกว่าพยานหลักฐานตอนนี้เนี่ยได้มาระดับหนึ่งแล้วแต่ก็จะต้องมีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียด อีกทีหนึ่งนะคะ ต้องมีการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ อ๋อทีนี้หลังจากที่นำตัวมาสอบสวนแล้วก็ปล่อยตัวแล้วเนี่ยวันต่อมาก็ได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการชั่วคราวคือตอนนี้เขาก็ได้ออกจากราชการแล้วท่านผู้การก็บอกอีกว่าคดีนี้ยัง ไม่สิ้นสุดยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีว่า ทางตำรวจเนี่ยเขาจะจัดการยังไงกันต่อคือตอนนี้สิ่งที่ยาย ไม่สบายใจแล้วก็ยังกังวลก็คือความปลอดภัยของครอบครัวเขาความปลอดภัยของเด็กๆทั้งสองคนนะคะแล้วก็ความปลอดภัยของตัวคุณยายเองค่ะ คือ ทางท่านผู้การเนี่ยเขาก็ได้ให้ความมั่นใจนะคะว่าหลังจากนี้ก็จะต้องเป็นไปตามกฎหมายถ้าหลังจากนี้ทาง ตำรวจคนนี้ เขาไปยุ่งเกี่ยวกับเด็กๆอีกก็จะนำตัวเข้าสู่กระบวนการกฎ จะนำตัวเข้าสู่กระบวนการกฎหมายเลยค่ะ แล้วก็ท่านก็ยังให้ คำมั่นอีกนะคะว่าสบายใจได้เพราะว่าตอนนี้ทำทุกคดีเดดไลน์การจับกุมก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่จะที่จะตรวจสอบ หลังจากนี้ที่จะตรวจสอบนะคะก็คือยังไม่รู้ว่าจะจับได้วันไหนก็ต้องรอดูพยานหลักฐานกันอีกทีนึงค่ะ นอกจากนี้เนี่ยทางพมนะคะ ทางพมก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยค่ะน้องอายุสิบหกแล้วก็น้องอายุสิบสองปีเนี่ยค่ะได้เรียนต่อก็คือคนเล็กอายุสิบสองเดี๋ยวจะให้ไปเรียนโรงเรียนประจำที่นครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็เด็กอายุสิบหกเนี่ยก็จะให้ไปเรียนที่กศนค่ะ สำหรับคุณยายทางพมก็จะเข้าไปดูแลเรื่องอาชีพคุณยายต่อไปค่ะอันนี้คือเป็นเหมือนการคุ้มครองพยานด้วยนะคะ นอกจากนี้ทางผู้ว่าเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะกำชับไปทางทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรนะคะ ว่าจะให้ดูแลคดีนี้ด้วยตนเองแล้วก็จะเร่งรัดให้ดำเนินการตามกฎหมายเป็นคดีที่ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเพราะว่าบุคคลที่กระทำเนี่ยก็คือเป็นตำรวจด้วยเป็นเป็นคนที่มีตำแหน่งมีสีนะคะ โอเคนี่คือความคืบหน้าคดียังไม่จบคดียังไม่สิ้นสุดนะคะยังอยู่การ ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าพยานหลักฐานพร้อมทุกอย่างก็น่าจะจับกลุ่มตำรวจคนนี้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะทางท่านปวีณาก็บอกว่าก็ต้องติดตามกันต่อเพราะว่าคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดส่วนเด็กๆเนี่ยตอนนี้ก็สภาพจิตใจก็โอเคขึ้นแล้วทาง เจ้าหน้าที่พม.ก็บอกไว้ว่าตอนช่วงอาทิตย์แรกที่ที่รับมาอยู่เนี่ยก็ ยังยังต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่แต่พอพอมาวันนี้เด็กค่อนข้างที่จะคลายกังวลไปได้เยอะกล้าที่จะพูดนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณแม่ด้วยแต่ว่าคุณแม่ก็ถูกตำรวจจับอยู่ณตอนนี้นะคะ โอเคนี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะ คดีร้อยตำรวจเอกข่มขืนเด็กที่จังหวัดตรังค่ะ ลูกเพจคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวอีจันจะเล่าย้อนเรื่องราวให้ฟังนะคะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดตรังนะคะเข้ามาพบผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือมีทางท่านปวีณาแล้วก็มีทางพลตำรวจตรีสันทัดวิสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะคะมาพบด้วยเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี ตำรวจร้อยตำรวจเอกนะคะข่มขืนเด็กนะคะ เรื่องราวนี้เดี๋ยวอีจันจะเล่าย้อนให้ฟังเนาะเดี๋ยวจะขออ่านข้อมูลไปด้วยนะคะตอนนี้ข้างหน้าตรงนี้ก็ทางท่านมุทิปวีณาแล้วก็ ทางตำรวจก็ได้มีการพูดคุยกันต่อหลังจากที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปหรือยังคะพี่เอส ไปกินข้าวเหรอคะหรือว่าไงอ๋อ ไปตอนนี้เลยไหม งั้นเดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อน โอเค โอเคลูกเพจเดี๋ยวยังไงขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวจะมีไปต่อนะคะสักแป๊บเดี๋ยวก็จะบินกลับแล้วยังไงรายละเอียดความคืบหน้าติดตามได้ที่หน้าเพจอีจันนะคะขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ